ชีวิตก็วนเวียนอยู่ที่บ้านแล้วก็ที่สวนนี่ครับ ไม่ได้ไปไหนครับ นอกจากไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงชีพ ก็แค่นั้นครับ ว่าจะย่างแบบไม่ไหม้ก็ ไหม้จนได้ครับข้าวเกรียบ แต่ก็กรอบดีครับ วันนี้อากาศหนาวครับ หนาวตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าครับ จนต้องมาก่อไฟ นั่งผิงไฟอยู่ในสวนครับ ผิงไฟไปย่างข้าวเกรียบไป หนาวไม่หนาวก็ต้อง ใส่หมวกปิดหูไว้ครับ ปิดหูไว้ด้วยครับ เพราะว่าหูเย็นครับ น้ำมูกก็ไหลครับ แต่โชคดีได้กองไฟอุ่นๆก็ค่อยยังชั่วครับ ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วครับ ผมตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆครับหกโมงเช้าครับ มานั่งย่างข้าวเกรียบกินครับ จริงๆแล้วนอนอยู่ ในบ้านก็อุ่นดีครับ แต่ว่าอยากได้บรรยากาศครับ ก็เลยลุกขึ้นมาแต่เช้าตรู่ครับ ตั้งแต่ ยังมืดๆยังไม่มีแสงนู่นครับ เดินเข้าสวนมาก่อไฟก็ได้บรรยากาศดีครับ แถมได้ย่างข้าวเกรียบ แบบไม่ไหม้กินด้วยครับ ก็อร่อยดีไปอีกแบบครับ พอแสงมาก็ได้เวลาแยกย้ายครับ แยกย้าย จากกองไฟครับ เพื่อที่จะไปทำภารกิจอย่างอื่นต่อครับ เพราะถ้ามัวแต่นั่งเฝ้ากองไฟก็คง ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ครับ ข้าวเกรียบก็กินหมดไปเรียบร้อยครับ อร่อยดีครับ <laughs> ดอกไม้ก็ยังสวยทุกวันครับในสวน เดินไปปล่อยไก่ดีกว่าครับ เขาจะได้ออกมายืดเส้นยืดยืดยืดเส้นยืดสายครับ ไม่ใช่ยืดเส้น ยืดเส้นยืดสายตั้งแต่เช้าครับ กระเจี๊ยบผมก็ไม่ได้สนใจเลยครับตอนนี้ ลูกนี้น่าจะแก่แล้วครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เรามีผักอย่างอื่นกินเยอะแยะมากมายครับ ผักไหนที่กินเบื่อก็ ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นเลยครับ ที่เดิมๆเส้นทางเดิมๆครับ กับไก่ ปล่อยพ่อโจ้นกับแม่กุมภาก็ต้องมาปล่อยน้องเมย์ด้วยครับ เปิดให้เขาได้เดินยืดเส้นยืดสายครับ แต่น้องเมย์เขาไม่ค่อย จะกระตือรือร้นที่จะออกมาจาก นอกเราเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือน แม่กุมภากับพ่อโจ้นครับ พอเปิดประตูเขาก็จะรีบ ออกไปในอุโมงค์ครับ เปิดประตู เล้าให้แล้วก็มีผักมาฝากเขาด้วยครับ เป็นใบผัก แก่ๆครับ วันนี้แม่กุม วันนี้แม่กุมภาไม่ได้ไข่ครับ เขาก็คงจะเว้นเว้นไปหรือว่าจะหมดไข่ไปแล้วก็ไม่รู้ครับ ก็ดีครับ เขาจะได้ฟื้นฟูร่างกายครับ ไข่บ่อยๆคลอดบ่อยๆ ก็คงไม่ไหวครับร่างกาย เสียพลังงานไปเยอะครับ ก่อนที่ผมจะรดน้ำผักก็ เติมปุ๋ยให้ซะหน่อยครับ ในนี้ก็เป็น ปุ๋ยคอกครับ มี ขี้หมูขี้วัวขี้ไก่ครับ สามอย่างครับ แต่ว่าทุกอย่างก็ หมักมาเรียบร้อยครับ ก็ไม่รู้ว่าใส่เพื่ออะไรครับ ใส่เพื่อความสบายใจนะครับ <laughs> ของเรา ไม่เน้นปุ๋ยเคมีเท่าไหร่ครับ เพราะว่า แพงครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็เลย เน้นเป็น ปุ๋ยคอกครับ เป็นหลักช่วงนี้ ใบไม้กิ่งไม้แห้งประมาณนี้ครับ ที่ หมักแล้วก็ใส่เข้าไปครับ ใส่ปุ๋ยผมก็ไม่ได้กะเกณฑ์อะไรมากมายนะครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ผมปลูกไม่ได้หวังผลผลิตอะไรที่เลิศเลอครับ ก็คือนึก อยากจะใส่ก็ใส่ไปรู้อะไรมาก็ทำไปครับ ผักก็ปลูกสุมๆรวมๆกันไว้ในนี้นะครับ มีทั้งบ่อ หมักขยะครับ เศษอาหารนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ กำลังเน่าเปื่อยครับ <laughs> คะน้าต้นเล็กๆที่ผม เอามาปลูกไว้ตรงนี้ก็เริ่มจะมีดอกครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ต้น กะเพราป่านั่นครับ ผมไม่รู้ว่าผมใส่ปุ๋ยชิดโคนต้นมากเกินไปหรือเปล่าครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้ใส่เยอะครับ ใส่น้อยๆ แล้วก็รดน้ำเยอะๆครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนครับ ตอนนี้เวลา ศูนย์เจ็ดนาฬิกาศูนย์สองนาทีครับ เป็นเวลา ตอนเช้าๆของ วันศุกร์ที่ เก้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ เมื่อกี้ผมมาใส่ปุ๋ยผักครับ ก่อนที่จะรดน้ำครับ ผมก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่ครับ ปุ๋ยที่ผสมกัน สาม อย่างครับ ขี้หมู ขี้วัว ขี้ไก่ครับ ก็ผสมกันไป ตามสัดส่วนที่ผม ประมาณนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้เป็นนาข้าวผมครับ มีหนึ่งกระถาง ใบยอดใบรู้สึกว่าจะกุดครับ น่าจะเป็นนกมาจิกกินครับ หรือไม่ก็หนอนครับ <laughs> นี่ครับ เขาก็เติบโตครับ ก็รอดูรวงครับ ว่าเขาจะออกรวงมาเป็นสีอะไรครับ เป็นสีทองหรือว่าเป็น เป็นข้าวลีบประมาณนี้ครับ ถ้ารวงข้าวสมบูรณ์เต่งๆก็จะเป็นรวงสีทองครับ แต่ถ้า ไม่สมบูรณ์ เม็ดข้าวลีบก็จะเป็นสีขาวครับรวงข้าว ผมใส่ปุ๋ยก็ใส่แบบลวกๆแบบนี้นะครับ ตามสไตล์ของผมครับ นึกอยากจะใส่ก็ใส่ครับ บางทีก็เว้นเวลาไปเนิ่นนานครับ ต้นไม้ก็ได้รับอาหารไม่ค่อยสม่ำเสมอแล้วครับ ในสวนผม ผมก็ปลูกไปต้นไม้บางต้นก็ไม่น่าจะเอาปุ๋ยมาใส่ครับ เพราะว่า เปลืองครับ ไม่คุ้มค่าประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมก็ ทนใส่ไปครับ เพราะว่า อยากจะให้เขามีชีวิตครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นผักต้นเล็กต้นน้อยครับ ต้นแค่แกนๆก็อยากให้เขาอยู่ครับ อยู่ในสวนผมครับ ก็เลย เสียเวลามาเติมปุ๋ย เสียปุ๋ย เสียน้ำประมาณนี้ครับ แต่ว่าตรงนั้นผมไม่ได้คิดครับ คิดว่าเราทำไปแล้วมีความสุขใจก็พอแล้วครับ ตอนนี้ ไม่คิดอะไรมากครับ ต้นไหนที่ เติบโตให้ผลผลิต ผมก็เก็บกินไปครับ ต้นไหนที่ ไม่อยากจะให้ผลผลิต ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่ากันครับ ผมก็ปลูกเข้าไว้ เอาไว้กินด้วย เอาไว้ดูด้วยครับ เอาไว้เป็นเพื่อนประมาณนี้ครับ ดูต้นไม้ผมแต่ละต้นครับ ไม่ค่อยจะสมประกอบครับ แต่ว่าก็ รดน้ำ ใส่ปุ๋ย ไม่ค่อยได้ขาดครับ ไม่ค่อยได้ขาดก็คือ ไม่ค่อยสม่ำเสมอครับ <laughs> ใส่มั่งไม่ใส่มั่งครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ รู้สึกว่าดินจะแห้งๆครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องรดน้ำให้ชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใส่ปุ๋ยเราไม่รดน้ำต้นไม้เขาก็ไม่สามารถที่จะดูด ธาตุอาหารที่เราให้ไปขึ้นไปเลี้ยงต้นเลี้ยงใบได้ครับ ไก่ก็ วนเวียนอยู่ข้างๆนี้ครับ เวลาผมเดินมาเขาก็จะ มาอยู่ข้างๆครับ ผมคิดว่าจะหาอะไรมาให้กินครับ ตะไคร้ผมก็เริ่มจะแตกกอ แต่ว่าก็ช้ามากครับ ต้นถั่วที่ผม ย้ายมาจากตรง ที่ผมจะปูอิฐตรงข้างบ้านครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นถั่วอะไรครับ อาจจะเป็นถั่วนกประมาณนี้ครับ ผมเห็นลูกเขาสวยดีครับ ฝักเขาสวยครับ ก็เลยรื้อมา ก็ไม่รู้ว่าก็จะ ตั้งตัวได้หรือเปล่าครับ ใบเหี่ยวๆครับ ก็ใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะรดน้ำครับ เผื่อเขารอดครับ ปลูกไว้ดูครับ ต้นคะน้าก็อยู่ประมาณนี้ครับ ต้นกระเจี๊ยบบางต้นก็ ไม่อยู่แล้วครับ ต้นแห้งไปแล้ว บางต้นก็ ยังมีใบอยู่ครับ พอได้ดู มะเขือยาวบริเวณนี้ก็เริ่มจะแตก แตกกิ่งออกมาใหม่ครับ ที่ผมตัดไว้ ส่วน มะเขือลูกนี้ก็นานแล้วครับ ก็ไม่ตัดไปกินสักทีครับ เอาไว้ดูครับ หันมาทางนี้ก็มี ต้นข่าครับในกระถางแล้วก็ ต้นผักเสี้ยนครับ อันนี้เป็นผักเสี้ยนไทยครับ ดอกเขาก็สวยครับ สีขาวครับ เสี้ยนตรงนี้ ยอดเขาก็ตัดไปทำผักเสี้ยนดองได้ครับ ก็อร่อยครับ ผมก็ชอบกินครับ หลายๆคนก็คงจะชอบกินครับ โดยเฉพาะคนอีสานครับ กินผักเสี้ยนกับ พริกสดกิน กินเป็นกับข้าวก็ได้ครับ สมัยนู้นครับ สมัยเป็นเด็กครับ ก็อร่อยดีครับ เวลาไม่มีอะไรกินก็มีส้มผักเสี้ยนครับ แต่ว่า หลังๆก็ ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ แล้วก็กินเยอะไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าผักเสี้ยนเขาจะ เป็นของแสลงกับคนที่ เกี่ยวกับกระเพาะครับ โรคกระเพาะประมาณนี้ครับ กินเข้าไปก็จะแสบท้องครับ หลายคนก็คงจะรู้ดีครับ ถ้า มีอาการ เป็นกระเพาะแสบร้อนในท้อง ถ้ากิน ผักเสี้ยนดองหรือว่าส้มผักเสี้ยนเข้าไปก็ จะมีอาการกำเริบขึ้นมาทันทีครับ ผมก็ไม่ค่อยได้กินนานเลยครับแต่ว่า พอเจอก็จะกินทุกวันนี้ก็กินได้อยู่ครับ ก็ไม่มีอาการอะไรกำเริบครับแต่ว่าก็ไม่ได้กินเยอะครับ อันนี้เป็นขิงครับ ขิงข่าตะไคร้นั่นครับไม่ใช่ขิง เป็นแบบอารมณ์ขิงกัน <laughs> ตามที่ ทุกวันนี้เขา ชอบพูดว่าขิงกันครับก็คือเป็นขิงที่ใช้ประกอบอาหารนั่นแหละครับ ต้นหอมก็ยังอยู่ครับกะหล่ำปี แค่แค่แกนๆแล้วก็พริกต้นนี้ก็นานแล้วครับเขาก็มีลูกออกมา ก็เก็บกินได้ครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะกินพริกแบบนี้ครับพริกเม็ดขาวๆ ผมว่าจะเด็ดใบตำลึงมาให้ไก่ครับแต่ว่าก็เผลอไปครับ เอามือขยี้ซะเละตุ้มเป๊ะเลยครับ เดี๋ยวเอาให้แม่กุมภาครับว่าเขาจะกินปะ <laughs> ลืมตัวไปครับ มะเขือเทศก็ น่าจะ ถึงเวลาเก็บไปกินได้แล้วครับสามลูกสวยงามมากครับ ต้นอะโวคาโดครับที่อยู่ในกระถางก็ใบงามครับ ใบจะสวยครับพอต้นเขาขึ้นมาใหม่ๆแต่ว่าพอโตแล้วต้นที่อยู่ ตรงข้างบ้านผมเขาเริ่มเขาชอบเป็นใบไหม้ครับก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรก็ปล่อยเข้าไปครับไม่เป็นไรครับ ผัก ตรงนี้ก็มีครับ ผักแป้นครับ กุยช่ายครับ แล้วก็ สะระแหน่ครับ สะระแหน่นั่นแหละครับผมปลูกไว้ตรงนี้ครับ ก็เอาขี้วัวมาโรย เกาะเต็มใบไปหมดครับเพราะว่าใบสะระแหน่เขาจะเป็นขนครับเดี๋ยวต้องมาลดน้ำล้างลงไปให้หมดครับ ข้างล่างก็มีครับเริ่มจะโตครับ อันนี้ก็ดอกโป๊ยเซียนอยู่ข้างต้นหมาก ก็สวยดีครับ ก็ยังไม่มีเวลาที่จะมาดูแลเขาให้ เปลี่ยนกระถางให้ให้ดูดีกว่านี้ครับก็ปลูกซุ้มๆไว้แบบนี้ก่อนครับ สร้อยสายเพชรผมเริ่มบานแล้วครับนี่ครับ แต่ว่าต้นเขาเตี้ยครับก็เลย มองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับรอให้ต้นเขาสูง เป็นพุ่มระยะลงมาก็คงจะสวยครับ ก็ ต้องรอเวลาครับการปลูกต้นไม้ เราจะรีบร้อนไม่ได้ครับเขาก็เติบโตไปตามสเต็ปตาม ขั้นตอนตามเวลาเขานั่นแหละครับ ลมหนาวก็พัดมาครับช่วงที่มีแสงแดดตอนนี้อากาศถึงจะเย็นครับแต่ว่าก็อบอุ่นขึ้นครับเนื่องจากว่าแสงแดดส่องลงมาครับ ผมก็สามารถที่จะเอา เขาเรียกอะไรฮุดครับฮูดครับ <laughs> ที่ ปกเสื้อนะครับ ที่คลุมหัวได้ครับ ลงมาได้แล้วครับ ใส่หมวกอย่างเดียวก็ไม่ค่อยหนาวหูเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเวลาลมพัดมาก็รู้สึกว่าเย็นๆพอสมควรครับวิถีชีวิตผมก็วนเวียนอยู่แบบนี้แหละครับ ตื่นเช้ามาก็ไม่มีอะไรทำช่วงหนาวๆก็มาก่อไฟย่างข้าวเกรียบกินซะงั้นครับ พอสายๆมีแสงแดดก็มาดูแลต้นไม้รดน้ำต้นไม้ครับ ก็เป็นความสุขแบบเรียบๆง่ายๆที่ผมหาได้ ใน บริเวณใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆบ้านเรานี่นะครับ บ้านผมนี่นะครับ ชีวิตก็วนเวียนอยู่ที่บ้านแล้วก็ที่สวนนี่นะครับ ไม่ได้ไปไหนครับ นอกจากไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงชีพ ก็แค่นั้นครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ